จะมารอ
เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วถ้า เอ็ม เจ็ดเก้า
เอฟ เจ็ดสิบเก้า ถ้าผมมีผมก็ยิงได้
อันนี้อันนี้เราน่าเราว่าน่าจะเป็นรอย
ถามว่าทุกวันนี้บ้านเมืองมีกฎหมายไหม เดี๋ยวยิงศาลเดี๋ยววางระเบิดปปชเดี๋ยวไปยิงบ้านคนนู้นเดี๋ยวยิงบ้านคนนี้ สรุปแล้วเนี่ยผมไม่ได้รู้เรื่องเนี่ยผมก็วิจารณ์ตามความเป็นจริงผมไม่ได้ว่าคุณสุเทพไป มีอีหนูไม่ได้ว่าคุณสุเทพไปเออโอ้ยโกงกินคอร์รัปชันผมก็พูดว่าควรจะไปเลือกตั้งมันจะได้มีทางออก ผมบอกประชาธิปัตย์ก็น่าจะมาลงจบไปแล้ว สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ได้ไปท้าตีท้าต่อยไม่ได้ไปปิดล้อมบ้านใครแต่ มาทำอย่างเงี้ยผมก็ต้องคุ้มครองตัวเองแล้วไม่มีกฎหมายแล้วนี่ประเทศไทยหากฎหมายไม่เจอแล้ว ผมก็มีปืนผมก็ต้องใช้ปืน นี่ถ้าผมมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้อะผมก็ต้องใช้ได้ไหม ตอนก่อนเนี่ย มันมาติมาปาผมเนี่ยแปดครั้งอะ เที่ยวนี้ด่าฝ่ายค้านก็โดนยิงสรุปแล้ว นี่เป็นใครผมต้องชื่นชมมึงคุณสุเทพ ที่ทำได้ถึงขนาดนี้มีหมดอะเอาไว้ฮะกูมีทั้งปืนเล็กปืนใหญ่เอาหมดเอาเลยเปิดศึกกันเลย เมื่อประเทศไทยไม่มีใครคุ้มครอง ตัวใครตัวมันอ่ะ อ่ะ อ่ะแม่งพร้อมเลยอ่ะ เออ เอาบ้ากันให้เต็มที่อ่ะ เออ
อ่าเริ่มบอกมาแล้วแอบมาแล้ว ตามความมาเรื่อยตามไม่ แป๊บ
ลงทุกช็อตเหรอถ่ายเยอะแล้วนะ แล้วอย่างเงี้ยผมอย่างงี้ผม จัดฉากอีกหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าผมจัดฉากอีก
กระทบกระทบกับเอ่อลูกค้าหรือ
ก็กระทบมันกระทบไม่พออยู่แล้วเหรอครับทุกวันนี้ม็อบการเมืองกระทบหมดการท่องเที่ยวเศรษฐกิจพังหมดคุณไปวัดพระแก้วเหรอครับวันหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาหมื่นห้าเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เจ็ดพันหายไปครึ่งหนึ่ง ผมถามว่าทำไมล่ะครับก็ม็อบอีกแหละครับ พร้อม ที่เอากระบอกตรงกลางนี่ <laughs> ตีแม่งหัวแตกเลย เอาเลย เอาให้พอ เออ